นี่เราก็จะมาดู การทำงานของ Yamaha 433 นะครับ รุ่นใหม่เป็น modern กลางๆของ Yamaha เจ้าตัวนี้มันก็ทำได้หลายอย่างนะครับ ดูแล้วก็มีทั้งปุ่ม Control Knob นะฮะหมุนซ้ายหมุนขวาเพื่อปรับเอฟเฟกต์ต่างๆได้นะครับ จากนี้ไปก็มีแบงค์อยู่ 4 ตัวนะครับ 8 ชั้น ก็บันทึกเสียงต่างๆได้ถึง 32 เสียงนะครับผม ก็มีทั้งหมด 186 จังหวะ แล้วก็จังหวะเสริมได้อีก 5 จังหวะ เป็นจังหวะไทยก็ได้นะครับ เสียงก็ 700 กว่าเสียง นะครับ มี pattern DJ ให้นะครับ ดูว่า pattern DJ นี่ก็ของ นี่ก็เราโหลดจังหวะไทยไปแล้วนะฮะ ดูซิว่าจังหวะไทยเรามีตัวไหนมั่ง ก็ มีหมอลำ นะครับหมอลำ มีจังหวะหมอลำนะครับ ตัวนี้ก็จังหวะลำซิ่ง แล้วก็ begin นะฮะอันนี้ begin begin เสร็จแล้วก็อีกจังหวะหนึ่งที่โหลดใส่เข้าไป สามช่านะครับวันนี้พก นี่ก็จังหวะโซนะครับ เล่นเพลงช้าๆ auto fill ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ก็ทำได้หลายอย่างนะครับ นอกจากนี้แล้วก็ สามารถ ฟังเพลงโหลดเพลง MIDI มาไว้ในนี้ แล้วก็ เล่นได้เลยนะครับ ไม่ต้องเสียเวลาเหมือนรุ่นเก่าๆนะครับ นะครับผม ก็ใครที่ชื่นชอบเพลงไทยจังหวะไทย รุ่นนี้ถือว่าไม่ผิดหวังราคาก็ไม่แพงนะครับ ดูได้ตามเว็บไซต์หรือถ้าใครจะสนใจ ติดต่อกับผมก็โทรมาได้เพราะรุ่นนี้เพิ่งเอามาใหม่ๆนะมีแฟลชไดรฟ์อันเดียวก็เปิดวงได้เลยนะครับจังหวะโหลดได้ทีละ5หรือจะโหลดไปไว้ที่ user แล้วก็ค่อยดึงมาใช้ก็ได้เยอะนะครับ ได้ 1.5 เมกะไบต์นะครับในเครื่องของมัน ก็ถือว่า Yamaha E433 ก็ เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยนะครับสำหรับคนที่หัดจะเรียนก็ได้ หรือจะเอาไปออกงานก็ได้นะครับ ไม่ว่าก็มีหลายอย่าง ที่กล่าวมานี้ก็เป็นแค่เบสิกเบื้องต้นนะครับ จะฟังเพลงอื่นก็ได้นะฮะ เรียกว่าครบวงจรนะครับรุ่นใหม่ ลองนะฮะลองเข้าไปศึกษาดูหรือถ้าใครสนใจนะครับอยากได้จังหวะก็ Subscribe เข้ามาในเมลของผมนะครับหลังจากที่ดู YouTube นี้แล้วนะครับ ขอบคุณมากครับ